ใครอยากจ้างก็มาจ้างได้เด้อค่ะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ
Always videotaping something.
เพิ่นน่ะ รับเหมาต่อเติมดินต่อเติมบ้านนะคะ ปรับสภาพพื้นดิน พื้นดินบ้านไหนไม่สม่ำเสมอก็มาจ้างไอ้ไม้ได้นะคะ เอาบ่แพงดอกเพิ่นว่า 5 บาท 10 บาท แต่พอได้ซื้อน้ำกินเพิ่นว่า
You pay me 5 million baht
<laughs>
for good work.
5 บาทก็พอละ 5 บาท 5 บาท
5 baht.
Yeah.
You kiss my ass with 5 baht.
<laughs> เอาหยังหลายแท้
Can't even get a water. The water's free. It's pretty bad. What they do under there? Under there.
ฮ้อนแดดจ้ะพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่พุ่นน่ะ แด
Hot day.
ดแดด ฮ้อนแดด
Hot, hot day.
บริการรับเหมาก่อสร้างปรับสภาพพื้นหน้าดินนะคะ